จากการใช้ 16 เสมอไหมครับ
มันก็เหมือนกันแล้วครับ
ใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับพี่
ครับใกล้เคียงกันเลยครับ
คุณภาพเหมือนกันคล้ายๆกันแทบไม่ต่างกันเลยแถมได้ลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับตามแนวทางปุ๋ยตราหญิงงามครับก็พี่แหลมบอกว่าก่อนหน้านี้คือใบเหลืองต้นโทรมมาก่อนครับก็หลังจากที่ใช้ปุ๋ยตราหญิงงามแล้วก็ตอบโจทย์ขึ้นใช่ไหมครับใช้แล้วมั่นใจขึ้นไหมครับพี่
ใช่ ครับ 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 ครับมั่นใจขึ้นครับไม่เปลี่ยนแล้วครับใช้หญิงงามตลอด
ยาวเลยนะหลังจากนี้หญิงงามยาวเลยนะครับ
หญิงงาม ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมน้องอ๊อฟปุ๋ยตราหญิงงามครับ
บ ผมน้องเอกปุ๋ยตราหญิงงามครับ
และนี่ก็คือพี่แหลมนะครับแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงของร้านอการเกษตรนะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เราอยู่พิกัดไหนครับคุณเอกครับ
อยู่อำเภอบ้านนาเดิมครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม
ก็วันนี้ผมอยากจะพามาชมแนวทางการใช้ปุ๋ยลดต้นทุนหญิงงามเฟส888 เคมีซัลเฟต 100% ของปุ๋ยตราหญิงงามนะครับพี่แหลมครับเล่าก่อนได้ไหมครับว่าก่อนที่จะมาใช้ปุ๋ยตราหญิงงามเนี่ยแล้วเวลามาใช้ปุ๋ยตราหญิงงามแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นครับจากใบไม่สมบูรณ์เหลืองๆแล้วก็ต้นไม่แข็งแรงกลับมาแข็งแรงแล้วใหญ่ไวใบก็ดำเขียวดูดีขึ้นครับ
ถือว่าโตไวโตดีใช่ไหมครับ
ครับโตไวครับครับ
แต่ก่อนเนี่ยพี่แหลมก็จะใช้สูตรไหนครับเป็นหลักครับ
ใช้ก็หญิงงามมาเลยครับที
ก็คือ
16 16 16 ใช่ไหมครับ
แรกเลยครับ 16 16 ครั้งแล้วครับ
แล้วก็บวกไมโดแคลด้วยใช่ไหมพี่ครับก็เลยกลับมาสวยเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ครับก็ได้ยินข่าวว่าพี่แหลมนะครับพอปุ๋ยลดต้นทุนสูตรใหม่ออกมานะครับก็เอามาใช้ลองดูครับก็เป็นตัวไหนครับคุณเอกครับ
888 ครับ
888 ครับ
ครับหญิงงามเฟส888นะครับใช้แล้วเนี่ยความรู้สึกแตกจากการใช้
ครับ
16 เสมอไหมครับ
มันก็เหมือนกันแล้วครับ
ใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับพี่
ครับใกล้เคียงกันเลยครับ
คุณภาพเหมือนกันคล้ายๆกันแทบไม่ต่างกันเลยแถมได้ลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับตามแนวทางปุ๋ยตราหญิงงามครับก็พี่แหลมเลือกใช้ใบชุดที่1เนี่ยใช้
ครับ ใช่ ครับ ครับ
16 เสมอใช่ไหมครับพี่แหลมครับบวกดูโอใช่ไหมครับแล้วใบชุดที่2เนี่ยเมื่อเริ่มแทงแล้วเนี่ยใช้สูตรไหนครับ
ครับ ครับ ก็ใช้สูตร883ตัวครับ
888 ใช่ไหมครับ
888
บวกดูโอไมโดแคลใช่ไหมครับหญิงงามเฟส888นะครับในใบชุดที่2กำลังจะกลางนะครับเพื่อว่าปรับ
ครับ
CN ratio และปรับขนาดของใบนะครับเพื่อที่จะสะสมอาหารเอาดอกในใบชุดที่3แล้วนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพต้นสภาพใบนะครับว่าเป็น
ใช่ครับ
ครับ
ยังไงครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับพี่แหลมอายุเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ไม่ได้4 ปีดีครับเกือบ4 ปี
ยังไม่ถึง 4 ปีเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ครับ 3 ปีกว่า
จริงเหรอครับพี่แหลมครับ
ครับ
โม้หรือเปล่าครับพี่
ไม่โม้ครับจริงนะเนี่ย
ไม่โม้นะครับ
ครับ
ครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ใบค่อนข้างแน่นค่อนข้างเขียวนะครับ
ครับ ครับ
ก็พี่แหลมบอกว่าก่อนหน้านี้คือใบเหลืองต้นโทรมมาก่อนครับก็หลังจากที่ใช้ปุ๋ยตราหญิงงามแล้วก็ตอบโจทย์ขึ้นใช่ไหมครับเชิญชวนหน่อยครับ
ครับ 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 ก็น่าจะลองครับของหญิงงามครับผมว่าดีครับเพราะผมใช้อยู่ตลอดเลยครับ
ใช้แล้วมั่นใจขึ้นไหมครับพี่
ครับมั่นใจขึ้นครับไม่เปลี่ยนแล้วครับของอื่นใช้หญิงงามตลอด
ยาวเลยนะหลังจากนี้หญิงงามยาวเลยนะครับ
หญิงงาม ครับ
ฝากทุกๆคนนะครับที่ดูที่ติดตามนี้นะครับเผื่อว่าสนใจแนวทางการลดต้นทุนของปุ๋ยตราหญิงงามนะครับของเรานะครับก็มีอยู่หลากหลายสูตรเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็น 16 6 16 เพื่อทดแทน 16 16 16 นะครับแล้วก็ 16 8 8 เพื่อลดตัวกลางและตัวหลังลงนะครับแล้วก็มีสูตรตัดออกครึ่งนึงก็คือ 8 8 8 นะครับทุกสูตรที่พูดมานะครับคือปุ๋ยซัลเฟต 100% นะครับเมื่อใบเริ่มแทงประมาณนี้แล้วครับของหญิงงามนะครับเราก็จะใช้เป็นแพลตินัมชุดแตกใบอ่อนนะครับ
ครับ
ครับบวกตัวอีทอนอะบาเมกติน ครับแล้วก็บวกตัวไทคอนนะครับก็คือตัวไทอะโคพิดครับตอนนี้หญิงงามมีตัวคุมไข่ตัวใหม่ออกมาครับก็คือตัวบูเฟนครับ
ครับ
บูโพเฟซินครับก็สามารถใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนยาแมลงได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้ที่แปลงเนี่ยผมเห็นมีเพลี้ยไฟเข้าทำลายแล้วก็เพลี้ยไฟก็แนะนำเป็นตัวอีทอนหรือแมกนิโตนะครับเป็นตัวอะบาเมกตินนะครับในส่วนของแมลงปากกัดเนี่ยเราก็แนะนำเป็นตัวอัลต้าเมทิน35ครับไซเปอร์เมทิน 35% ของปุ๋ยตราหญิงงามครับ ก็แนะนำว่าถ้าบวกตัวดูโอเอเนจีได้ก็จะเป็นตัวเสริมฤทธิ์
ครับ
ยาแมลงครับช่วยในการแพร่กระจายแล้วก็ เคลือบใบอยู่ได้นานขึ้นครับ
อืม ครับครับ
ครับนี่ก็เป็นเทคนิคทางใบเล็กๆน้อยๆครับที่เผยแผ่ให้เกษตรกรท่านอื่นได้รู้ครับแล้วก็เผื่อนำไปปรับใช้ในแปลงของตัวเองครับก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีสุขภาพดีใบสวยยิ่งขึ้นครับพี่ครับอันนี้เป็นใบชุดที่2นะครับของที่แปลงครับเป็นใบชุดที่2ครับแต่ที่ตอนนี้ทางแปลงเนี่ยได้เริ่มฉีดเป็นแพลตินัมสะสมดอกไปแล้วนะครับก็น่าจะฉีดไปได้แล้ว2หนครับใบชุดถัดไปทำดอกเลยใช่ไหมครับครับแล้วก็ที่แปลงบอกว่าปีนี้ก็จะใช้สารแพคโคบิวทาโซก็คือตัวซินทา
ครับ
สาย25ครับ
25ด้วยครับเพื่อช่วยในการออกดอกได้ดีขึ้นครับและให้เป็นดอกรุ่นเดียวเพื่อการจัดการที่ง่ายขึ้นครับ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมก
กดไลค์
ด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับว่าคลิปต่อๆไปพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมีแปลงให้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับ